ใต้นี่ล่ะ
อืม อืมเอาเบิ่งคักๆกันน่ะ
อืมมันใกล้ๆนี่หรอกเว้ย บ่ให้ไกลหรอก
อืม อืม
สองหอ
สอหัว โอ้สอหัว ห่วย มันก็สหายท่านแล้ว ห่วย บ้าเนาะ มันสิว่าจังซั่นเนาะหั่น
ห้าเหรอ
ฮะ
บอกเป็นโตรถปูปึกไหม
เออ
จ้าบอกเป็นตัวเลขเลยลูกหลานปึก
เออตีว่าท่านได้ออกสอหอก็ได้
สารวัตรทหารเนี่ย
อืม นะ เอา เอาเอาฟังฟังฟังดีๆเบิ่งดีๆ
จังบ่รู้บ่ให้จักเนาะ
เออก็ยังว่ามันปึกก็ยังว่า
บอกเป็นโตเป็นตนครับเนาะมาสั่ง
ว่าสอ สอหอก็ยังว่าสหายก็ยังว่า ตีถือว่าสนะ แต่ว่าตีเรียกบ่ถือตีเรียกบ่เป็น อ่า
บ่ได้ดอกจำ
ว่า
เลยก็สองก็มีสองต่ำ
เออ
สองบน
เออเอาหั่นน่ะ
เขาบอกมา
อืมอืม บอกว่าจังซั่น
บ่ให้จับเนาะสองหอหอสอนี่เนาะ
บ่ บ่
มาจังบ่รู้บ่ให้จับอีหยังแต่ว่า
เออ มันตีเรียกบ่เป็นตีแต่นั่นเป็น จักแต่สหาย
เอา
เรียกว่าจังไดนอ
ว่าว่าไปนั่นว่าแม่นแต่นอนี่เนาะ
เอา
บ่ให้จับก่อนบักสองหอนกับสองห้าห้าสอง
เออ ว่าว่า
มา
ก็บ่เก่งเนาะบ่มีลูกหลานบ่เก่งเนาะ
มา
เออ
เว้าไปหยัง
โอ้โอ้ยกันจังซี่เดียวกันบ่บอกก็บ่ฮู้
โอ้ ย เอาบักเทิงๆเด้อว่านี่เด้อ
ว่ามันถึงบ่อนเอา อืม เอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าจังทุกจังหนาถึงหน่อย
เอาก็ยังว่าถือก็ยังว่าก็ยังบอกแต่ก่อนแล้วเออ
ที่บอกเทิงๆบนบนให้บักซี่เก้าบักซี่เก้าบักซี่เก้า
เออ มา
บักซี่เก้าบักซี่เก้า
มางัว โอ้
ซี่เก้าซี่เก้า
โอ้
จำเราว่าวาดนี่
โอ้
จำบ่
เออชัดเจนอ่า อ่าชัดเจนชัดเจนนั่นนี่
บักซี่เก้า
โอ
บัก้ซี่เก้าบักเก้าซี่
อืมอืม
จำไม่
อืม
ได้สิว่าสองหอหอสอง
ว่า ว่า
สองหาบักสองหาหาสอง
ว่า โอ
จำไม่เนาะ
้ เออเออ นี่
มาจังสุดทาง
นี่ยังคักมันยังคัก
เอาเลยสองโตบอกปูทั้งเทิงก็ได้
อืม เออยังคัก เอาจดไว้จดไว้
บัดนาแล้วสิให้ล็อก
มา
ให้สักก้อนมือนี่
โอ้ให้สักก่อน
ให้บักสี่เก้าบักสองห้าสักก้อนมือนี่
อืม โอ้ โอ้โหตักอยู่ตัวนี้เนาะ อัน มันจะว่าเป็นตาอันบ่หรอหึอันบ่นอ
เด้
อัศจรรย์ยุ่นแล้ว
อหัวหมูไก่เด้อปู่เด้อลูกหลานจะมาให้เด้อสี่เก้าสองห้า
เนาะ ที่อันอันอยู่เนาะ มันจะว่าอันบ่หันเฮ็ดจังไดมันเสียนนั่นได้เนาะบาดนี้เนาะ อ่ะ เอาสิเอาขอขอน้อยเพราะได้อันนั้นแน่เพราะใหญ่ผมเอ้ย ขอเล่าก็ได้สมน้อยก็ได้แค่นี้ สงสัยอยู่เนี่ย ก็สงสัยว่ามันสิอันก็สิซื้อได้บ่หั่นเนี่ย ก็ว่า เอาน้อยๆเหรอเจ้าหูจักน้อยบ่เนาะบาดนี้เนาะหั่น พ่อใหญ่เราเคยไปน้อยบ่เนาะไปเวียดนามบ่หรอ
โอ้ย นั่นสิ ว่าถาม
ว่า
ไม่อ้างกันหน่อย มันจับห่อนบักเวียดนาม
ว่าโอ้ยเอามึงขึ้นหน้าสนามเวียดนามเขาสิออกตัวเสีย
มันจับห่อนบักซุปเปอร์เล่า
โอ้โหมาสิเก่งแท้ โอ้ยโอ้ย มาสิเก่งแท้เนาะบาดนี้เนาะ
เอาเราก็ไปจังสตอไทยปูไปนำไทย
ไม่ใช่ได้อันนั้นอันนี้เนาะ
เอาก็อยากได้ตัวปัญหามา เออ
ได้ไงแล้วผมได้น้อย
เอาน้อยก็มือแดง
ได้น้อยได้น้อยได้แต่ได้ได้เด็ก
เออ เออ
พ่อพ่อว่ะ เออ ตกลงได้หยังแค่
อยากได้หวยไทยจ้า
บอก
เอาหวยไทยก็ได้แล้วเนาะยังยังน้อยบัดยังน้อย
น้อยตัว
เออยังน้อยซะก่อน อันน้อยๆนี่นะ เคยเห็นเขาออกบ่เราหันเคยเห็นเขาออกอยู่บ่ ที่หูจักบ่เราหันนี่บัดนี้
โอ้ให้ออกเด้อคนจะได้ตามนะ
หน่อยไปเห็นวัดแล้วไม่จักบอกไม่ร่มแมงแดนแก้ว
โอ้ยโอ้ยเคยไปอยู่ต้น
ผู้เจ้าเคยไปเห็นอยู่บอก
โอ้เคยไปอยู่
ไม่ร่มแมงแดนแก้ว
ลาว
โว้ยกันหน่อยจักว่า
อันนั้นลาวต้นน่ะ โอ้เคยไปอยู่ซั่นบ่
ไปโย
บ่เอาเฮ็ดจังไดไปขี่มา
อ๋อ ท่านได้ที่บอกกันละอย่างเด้อ
เออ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 
ว่าให้หลาย
เออ เอาเอาด้านสองตัววนสองตัวซ้ำนั่นน่ะ เอาเบิ่งกันน่ะน้อยน้อยอัน ไอ้น้อยพิเศษเด้อ สิไปน้อยอันจะตายบ่ได้เด้อบาดนี้ก็ได้ซื้อบ่ได้อีกอะ อิหยังเอาน้อยพิเศษ น้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะแม่มันมีสามน้อยเด้ โอ้ยเคยเด่นบ่น้อหูจักบ่น้อหันมันสิออกน้อยเลยบาดนี้พ่อใหญ่นี่ หูจักน้อยสิออกบ่น้อบาดนี้เนาะ มันหลายน้อยป่านนี้หูจักน้อยสิออกบ่
โอ้ โอ้ย บอกให้นี่หรอก เราสิบอกรู้ไรเถอะ
ว่าโอ้กินอยู่แล้วบัดนี้
บอกให้แต่ว่าบอกให้หลายเด้อกันหน่อย
เออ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 
ที่ให้อันนี้
อืม
อันนี้อย่างนี้เล่านี่อันนึง
เออ
ให้ห้าน้อยอันนึง
เออ
อย่างละ อย่างละ คู่เด้อ
ว่ายังคู่บาดนี้
อย่าสิเอาหลายนะ
อืมอืม
เอาหน่อยๆแทนเด้อนี่เด้อ
อืมอืมเอาเอาน้อยๆสนะจนแขนก็จนแขน
อืมเอา
อืม
สิเบิ่งนี่หยังนี่น้อยบ่เอาไปน้อยสิเอาน้อยให้เด้อนี่เด้อว่านี่
น้อย เออเอาน้อย
นี่เด้ สิยากหยังกันหน่อย
อืม โอ้อ้าว เออ
ดิโพวิตันดี
ว่าโอ้ โหตันดีโหปานปานมาเพิ่นเคยกินเนาะนี่โพวิตันบีว่าซั่นรู้จักว่านี่แหม ปานมาเคยได้กินมานี่แหมนี่โพวิตันบีว่าซั่น เออ
ได้ได้อยู่ปู่ว่าเคยถวายอยู่
ให้จักบ่ล่ะ
เออ
โอ้
รู้จักอยู่ดอก เนาะ
จักบ่
เออรู้จักอยู่
จักแท้บ่
รู้จักแท้อยู่ แต่ว่าอย่าเขียนหนีแล้วหรอก มันจิ
เฮ้ยจักแท้บ่แท้จักให้จักบ่จัก
เออ
เฮ็ดขึ้นใส่ให้ขึ้นว่าให้จักแล้ว
เออก็จะจักเดี๋ยวบัดสิว่าคือบ่ปึกแก้บัดสิว่าอีกแล้วก็ได้ว่าฮู้จักซะก่อนแล้วเนาะจักสิถือบ่ถือได้หรอหั่น
อื มเนาะ
จักสิแม่นบ่แม่นจักสิคิดถือบ่ถือ
ยกให้
เออ
ยกใส่ให้นี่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 
เออเออนั่นนั่นโอ้
นี่ นี่
นั่นคักปันยังบัดนี้
นี่แม่
อืม
ปั๊บ
อืมโอ้โอเคมีสอนในบัดคักปันยัง
เออให้จักเนาะ
อืมอืมอืม
เออเอา
เออว่าได้ว่าได้แปลยากกันนี่
เบิ่งเล่าเด้อมานี่เด้อ
รู้จักแล้ว เออเบิ่งเล่าเบิ่งเล่าบัดนี้เอา
เออ โอ้มันมีหลายอันหลายแนวเนาะ
ห่วยมันหลายตัวจังว่าจะปรึกษาพ่อใหญ่ตัว
ว่าให้เทีละอันตะอันเลยเนาะเนาะ มาขอหลายอันเลยเนาะมือนี่เนาะ
เออ
อืมมีทั้งน้อย
นะ
มีทั้งไทย
เออ
มีทั้งลาว
เออก็จังซั่น
บักลาวมันสิยากอีหยังนี่เด้บักลาวก็ไหน
อืมแม่นบ่
นี่เด้
เออเออ
นี่
โอ้
มันฉุนไงมันถึงเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ อืม เอามันอันเดียวคอรอท่านบ่หัน
โอ้เนาะ
อืม
มาให้จักเนาะนี่เนาะ
เออ
แถมให้มึงได้มันหยังนี่
ว่า
ที่แถมให้ซะดอกนี่นี่
ก็น่าแถม เออแถมบ่นี่
นี่
โอ้ เอาเอา
แถมบักดิพ่อนี่เนาะ
บ่แถมดีพวก
นี่นี่
เออเอา
นี่มีเท่านี้ตัว
เออเออเออ
นี่
อืม
นี่เท่านี้ล่ะขน้อยเอ้ย
เออบ่บ่เป็นตะเคียนแต่เปลี่ยนหนีบ่ดอกอยู่บ่ดอกมันอยู่บ่ดอก
อยู่ มันสิไปใช้
ก็จังเดี๋ยวย่านว่าไงเหยียบบ่อยู่นี่แหม
มันก็อยู่ของมันนั่นแหละ
บ่ มันสิได้บ่ดอกหั่นกะว่า
ได้ขน้อยเอ้ย
บ่ได้อืม
อ่าสิมีโชคมีมันมีโชคมีชัย
บ่เข้าก็บ่ได้เครื่องบินใหญ่แล้ว
อยู่ดอกจะสิเริ่มเด้อ เว้าไปเว้ามานี่
อืม
ปู่ว่าเลยเริ่มเลยบักจีเก้า
โอ้
บักสองห้า
เออ
จำไว้
เออเออ
เว้าแล้วก็สิเริ่มเด้อหมู่เจ้าบักตึกตึกตึกข่อยนี่ให้มันมาให้ข่อยแน่นี่
โอ้ยมันสิ
เด้อ
ฉันแท้ฉันออกตัวผู้ว่าก็สิได้อีตัวผู้เอ้ยตึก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 
อืม
โอ้ย เออ นี่เท่านี้แล้วบ่อยากบอกวันไหนก็บอกวันนั้นแหละ
เออ เออมันจะได้หอเนาะตึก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 
เครื่องบินขี่ได้หรือเครื่องบินของ
ได้หอได้
บ้านไหนก็เว้าเอาอันนั้นแล้วขน่อยไอ้บ่ได้เว้าเอาหลายไอ้
หอ เออ เออ
เว้าอย่างเดียว
เออเออ
เครื่องบินเครื่องบิน
ย่านเพิ่นลืมแหม่รัฐบาลไทยอีกรอบนึงแหน่ปู่
ชี้เก้า ชี้เก้า
อืม
บักสองห้าบักสองห้า
อือ
โอ้ยนี่ล่ะมันคัก
นี่ล่ะแม่ เจ้าปู่เอ้ย
โอ้ยกูจะตีไปก่อนเด้เนาะ
อย่าไปเด้อ อย่าไปเตะ
ปู่ไปดักกองฉลากไว้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวก่อนสี่กับเก้าเอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกันปู่ต้องหมุนด้วยไหมหมุนลงเปล่า
ตรงอยู่อ่ะปู่
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
เอามีผู้ใดสงสัยยังอยู่บ่
อยากรู้จักอยากรู้จักก็ซื้อปูนี่ละ
ว่า
ปู่ชื่ออะไร
ว่า
ปูซื้อวาดยังไงเนาะ
เอาซื้อมวนบ่เราจำซื้อเราได้ว่าผู้เฒ่าโบราณบ่ค่อยรู้จักซื้อกันเด้อ เออเรารู้จักซื้อบ่ผู้ดอกก็ได้บ่ได้เขียนหนังบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ
ปู่ชื่ออะไรคะ
เราก็สิเขาอ่านออกอยู่หรอกว่าซื้อเรา
ทำไมปู่
โอ้ยมาสร้างจากชื่อ ชื่อลูกชื่อเสียงเรียงน้ำเถอะเนาะ
โอ้อยากรู้จักนี่นะว่าปูซื้ออย่าง
เวลาของมาถวายก็สิได้เอิ้นชื่อปู่ถือตัวเนาะ
ปู่อารมณ์ดีนะเนี่ย
อืม
รอพร้อมเด้นี่ รอพร้อมเด้นี่
โอ้ยอยากอายชื่อเลยเนาะ
บ่ม่วนซั่นบ่ เออซื้อบ่ม่วนบ่ฉันจะอาย
โอ้ยเนาะ เอา จักรู้จักชื่อเสียงเรียงน้ำ
เออ
เนาะ อ๋ออยากให้จักกะสิบอกเจ้าดอก
เออมันหาซื้อห่อมาซื้อมาให้เราเด้อปู่เอียงก็สิได้ว่า
ปูนั่นปูนี่
เนาะ
อืม อืม โอ้ อืม
แสดงว่าปู่ยังนึกชื่อไม่ได้นะ
เอาชื่อเสียงเรียงน้ำบอกคนกันหนาเพิ่นรู้จัก
ปู่จำชื่อตัวเองไม่ได้เหรอปู่
ชื่อเสียงเรียงน้ำเนาะ
สะกดออกบ่เนาะเราบ่ได้ขอเรียนหนังสือเด้ แล้วก็สิจำบ่แต่อีแม่ว่าใหญ่เราบอกคนเราก็ดิ
โอ้ ฟังเด้อสิบอกชื่อ
จ้า
ชื่อเสียงเรียงน้ำ
อืม
ตะเก่าตะกอน ก็ อยู่นี่แล้วเนาะเป็นบ้านเป็นเมือง เขาตั้งชื่อให้ กำนันทอง
กำนันทอง
ชื่อเพราะด้วย
รูปรอแท้เนาะว่ะ
เออ
นี่ละบ้านนี่มาข่อยสิบอกหมู่เจ้าเด้อ บ้านเมืองเก่าข่อยอยู่นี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 ่ใต้กาบนี่ลงไปนี่เด้อนี่
จ้า
เป็นบ้านกำนัน
อืม
บ้านเมืองเก่าอยู่ว่างไหนน้อนี่เนาะ
โอ้ยชื่อพอขนาดนี้ยังอายอีกเหรอ กำนันทอง ปู่กำนันทอง
โอ้ยให้จักเดาสิมีหยังเนาะ ชื่อเสียงก็มีจังซี่ล่ะ
หาเอื้อนไม่กินมาอยู่ไม่กินหมู่นั่นนะหาเอื้อนมาเอาสิ่งเอาของ
เอาล่ะบักสี่เก้าข่อยให้ไปหรอกอย่ามาเอาของข่อยอีก สี่เก้าสี่เก้าบักสองห้าบักสองห้าบักสองห้า จำไว้อย่าสิลืม
อืม
ตึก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 
เออบ่ลืมหรอกพูด
ตึก อย่ารับ
อืม
โอ้ย
อืม
นี่เท่านั้นแล้ว น้อยเอ้ย
อืม
อัศจรรย์อยู่ปู บักโตมันบ่อันนี่ล่ะมันคักมองมันบ่อันนี่ล่ะ
อืม
ร้านก็สิได้ซื้อสะดวก
จำไว้นี่
จำอยู่
จ้า
เอามาอีกก็น่าจะจำ
ตึก ตึกรีบพอไปตั้งดี
โอ้เอา
ตึก ตึก
นั่นโอ้ยแม่นปันยังวะ
เจ้าสิให้บอกเสียงเยี่ยงนะ
อันนี้ประเทศลาวได้นี่
เออลาวสุดท้ายลาว
ลาวลาว
ลาว
ตึกตึก
อืม
ฮานอย
น้อยสองสอง
เฮ้ย
สี่เก้า
รัฐบาล
รัฐบาลไทย
สี่เก้า บักสองห้าบักสองห้าห้าสอง
อืม
จำไว้อย่าลืม อย่าลืม
สาธุ
จักเก่งยี่พ่อใหญ่เราเก่งยี่ว่ะเอาเดินซะออกซะ
ท่านยุ่นแล้วมัน
เครื่องบินลำใหญ่
โอ้โหหัวกันหูจักซื้อเอิ้นครับปูปู
น่าเรียกแต่ปู่ขาว ที่ไหนได้ชื่อกำนันทอง
คือเพาะเนาะเพาะ
ยิ้มตลอดเวลาปู่อะ